องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หน่วยลพบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2522 ในปีการศึกษา 2565 มีคณะกรรมการดำเนินการ ดังนี้ นางสาวลลนา รุ่งเรือง ตำแหน่งนายก อกท.หน่วยลพบุรี นายธีรพัฒน์ จันพางาม ตำแหน่งรองนายก นางสาวพัชรินทร์ มีสุข ตำแหน่งผู้สื่อข่าว นางสาวกาญจนา แสนพงษ์ ตำแหน่งเหรัญญิก นางสาวดารณี ขุนจตุรัส ตำแหน่งเลขานุการ และนายจตุพัฒน์ นุชประโคน ตำแหน่งปฏิคม ครูที่ปรึกษา อกท.หน่วยลพบุรี นางสาวกัญญณี ชูวงศ์ ผู้ช่วยครูที่ปรึกษา นางสาวธนิสา ศิริวงศ์ นายนพนันท์ รังสกินนิน นางสาวประไพ แก้วพิทักษ์ นางสาวิตรี ภูมิภาค และนายเจษฎากร ทิมายอม ภายใต้การบริหารจัดการของนายอรัญ แก้วเพชร ครูทำหน้าที่รองฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ปัจจุบันมีประธานกรรมการอำนวยการ อกท.หน่วยลพบุรี คือ นายอภิวัฒน์ จันทวรรณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี มีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น 395 คน อกท.หน่วยลพบุรี ได้พัฒนาสมาชิกและหน่วย อกท.มาโดยตลอด อาทิเช่น การเลือกตั้งนายก อกท.การเข้ารับการอบรมและเสริมศักยภาพ การจัดทำแผนการปฏิบัติงาน การประชุมเพื่อวางแผนการปฏิบัติงาน การจัดประชุมสมัยสามัญ การจัดการประชุมวิชาการ การบริหารงานหมู่บ้าน อกท.หอพักชาย การบริหารงานหมู่บ้าน อกท.หอพักหญิง การพัฒนาสมาชิกเลือกระดับภาคจำนวน 21 คน ระดับชาติจำนวน 18 คน สมาชิกบริการและพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 1 คน คือ นางสาวสิริวิภา พวงจำปี ผู้ทำคุณประโยชน์ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 1 คน คือ นางสาวสำเนียง เทียมธรรม และศิษย์เก่าดีเด่นระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 1 คน คือ นายกิติภพ เฉยชำ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการกิจกรรมชมรมวิชาชีพ 5 ชมรม ได้แก่ ชมรมวิชาชีพสัตวศาสตร์ ชมรมวิชาชีพพืชศาสตร์ ชมรมวิชาชีพช่างกลเกษตร ชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมเกษตร ชมรมวิชาชีพบริหารธุรกิจ ภายใต้กิจกรรมหลัก อกท. 5 กิจกรรม 1. กิจกรรมพัฒนาวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในวิชาชีพของสมาชิก เช่น โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย ชมรมวิชาชีพสัตวศาสตร์ โครงการดินดีมีชีวิต ชมรมวิชาชีพพืชศาสตร์ โครงการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในหอพักชาย ชมรมวิชาชีพช่างกลเกษตร โครงการสลัดโลเพื่อสุขภาพ ชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมเกษตร โครงการแคคตัสสร้างอนาคต ชมรมวิชาชีพบริหารธุรกิจ โครงการพืชผักสวนครัวลวกกินได้ หมู่บ้าน อกท.หอพักชาย โครงการผักปลอดสารอาหารปลอดภัย หมู่บ้าน อกท.หอพักหญิง 2. กิจกรรมส่งเสริมธุรกิจและออมทรัพย์ เพื่อให้รู้จักธุรกิจการค้าหารายได้ระหว่างเรียน เช่น โครงการเลี้ยงไก่ไข่ ชมรมวิชาชีพสัตวศาสตร์ โครงการไฮโดรโปนิกผักปลอดสารพิษ ชมรมวิชาชีพพืชศาสตร์ โครงการทอดไก่ไม่ทอดทิ้ง ชมรมวิชาชีพช่างกลเกษตร โครงการไข่เค็ม LB Cat ชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมเกษตร โครงการขนมเค้กหน้านิ่มๆ ชมรมวิชาชีพบริหารธุรกิจ โครงการขยะดีมีราคา หมู่บ้าน อกท.หอพักชาย โครงการสหกรณ์หอพักหญิง หมู่บ้าน อกท.หอพักหญิง 3. กิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมความเป็นผู้นำ เพื่อพัฒนาบุคลิกลักษณะความเป็นผู้นำ เช่น โครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพทดแทนสารเคมีทางการ ชมรมวิชาชีพสัตวศาสตร์ โครงการวิทยากรน้อย ชมรมวิชาชีพพืชศาสตร์ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ระบบช่างกล ชมรมวิชาชีพช่างกลเกษตร โครงการผู้ก้าวหน้าเสาธง ชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมเกษตร โครงการ LB Cat Radio ปี 3 ชมรมวิชาชีพบริหารธุรกิจ โครงการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้าน อกท.หอพักชาย โครงการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้าน อกท.หอพักหญิง 4. กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อใช้ทักษะชีวิตพัฒนาตัวเองและสังคม เช่น โครงการวิทยาลัยสวยด้วยมือเรา ชมรมวิชาชีพสัตวศาสตร์ โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาวัดในชุมชน ชมรมวิชาชีพพืชศาสตร์ โครงการเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชมรมวิชาชีพช่างกลเกษตร โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่ 10 ชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมเกษตร โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ชมรมวิชาชีพบริหารธุรกิจ โครงการหอพักร่วมใจใส่ใจสามัคคี หมู่บ้าน อกท.หอพักชาย โครงการหอพักดีเกษตรลพบุรี หมู่บ้าน อกท.หอพักหญิง และ 5. กิจกรรมพัฒนาความสัมพันธ์ชุมชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน สังคม และองค์กรอื่น ๆ เช่น โครงการถวายเทียนพรรษา ชมรมวิชาชีพ สัตวศาสตร์ โครงการรักป่า รักเขา เรารักเขาพญาเดินธง ชมรมวิชาชีพ พืชศาสตร์ โครงการเปิดศูนย์บริการซ่อมเสริมสร้างเพื่อชุมชน ชมรมวิชาชีพ ช่างกลเกษตร โครงการปลาดุกเส้นแดดเดียว ชมรมวิชาชีพ อุตสาหกรรมเกษตร โครงการเทิดไท้องค์ราชินี ชมรมวิชาชีพ บริหารธุรกิจ โครงการสานสัมพันธ์พี่น้องหอพักชาย เกษตรลพบุรี หมู่บ้าน อกท.หอพักชาย โครงการสานสัมพันธ์พี่น้องหอพักหญิง เกษตรลพบุรี หมู่บ้าน อกท.หอพักหญิง เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังการศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม